สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้น เราก็จะมาพูดถึง เรื่อง มาดามลาเต้ และบูมน้อยนะคะ โดยมาดามลาเต้นั้น ได้มีการจ้างวานให้คนมาทำร้ายบูมน้อย โดยบูมน้อย ได้บอกว่า มาดาม18มงกุฎ และอีเกตเป็นคนเดียวกัน และล่าสุดนั้น คุณสันตติกุล ยังได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มมดคันไฟ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ด่วน บูมน้อยเผย ได้แจ้งความมาดามลาเต้แล้ว กรณีจ้างวาน คนให้มาทำร้ายตน เตรียมให้ทนาย ยื่นฟ้องศาล ยืนยัน ไม่ยอมความ เอาเป็นว่าเราไปลองรับฟัง คลิปเสียง ของคุณบูมน้อยร้อยเอ็ดกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณ คลิปเสียงจาก ช่องบูมน้อยร้อยเอ็ดด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับบูมน้อยก็ได้เดินทางมาที่สน.ตลิ่งชันนะครับ เพื่อที่จะมา แจ้งความนะครับดำเนินคดีกับ ผู้หญิงที่อ้างตัวว่าชื่อมาดามลาเต้นะครับ หรือว่าเกตปานนาถนะครับ ในคดีที่มีการจ้างวานนะครับ ที่เขาสั่งคนให้มาทำร้ายบูมน้อยนะครับ โอเค เป็น อันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในเรื่องของวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงที่ใช้นามว่าลาเต้เนาะ วันนี้บูมก็คือเป็นการลงบันทึกประจำวัน แล้วทีนี้ในเรื่องการส่งพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เดี๋ยวเราไม่ต้องตกใจ
เพื่ อเป็นการเร่งรัดคดีนี้ก็จะ ให้ทีมทนายความนะครับ
จัดการต่อดำเนินการต่อไป
จัดการต่อนะครับ เพื่อเป็นการรวดเร็วก็คือของบูมเนี่ยจะไม่มีการสอบสวนหรือว่า
เดี๋ยวเราอ่ะจะแต่งตั้งทนายเพื่อดำเนินการฟ้องร้องในชั้นศาลต่อไปก็คือคดีนี้เราไม่ได้ใช้ทางพนักงานสอบสวนหรือว่าอัยการเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้ามาทำคดีเราจะน้องบูมจะใช้ทนายความส่วนตัว เพื่อที่จะฟ้องดำเนินการในขั้นต่อไปส่วนพยานหลักฐานอื่นๆเนี่ยก็คือเราต้องเก็บไว้ใช้ในชั้นศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเปิดเผยอะไรไม่ได้เยอะ แต่ว่าวันนี้ก็คือเพื่อที่จะมายืนยันว่าเราได้ดำเนินการ แจ้งความเพื่อที่จะประสงค์ดำเนินคดี แล้วก็จะไม่มีการยอมความโอเคนะคะ
จ้ะขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ
หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ดีครับจัดเลย คุณสันได้มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ผมก็สนับสนุนครับ จะได้สะสางล้างบาง ให้แผ่นดินสูงขึ้นบ้าง อีกคนที่น่าโดนก็คือไอ้มุนี เห็นด้วยครับ ไอ้มุดรู บินสิกู อยู่ทำไม ฟิวฟิว ดีอยู่ ดีไม่ชอบ หาเรื่องนะมึง คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ภาพที่สน.ตลิ่งชัน ที่บูมน้อยไปแจ้งความมาดามลาเต้ครับ เอาให้หนักเลยครับ มาดามใจหยาบ ฮ่าฮ่าฮ่างานนี้กาแฟ ไปนั่งดีดในคุกแน่ๆ คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ลาเต้ใส่นมบูด นมหมดอายุครับ คนถัดไปบอกว่า จัดให้เพลินเลยครับ บ่าวเกินร้อย เคยเลิงนกทา ตายแล้วมาดาม คนดี หิทรอก หลอกหมด แล้ว จ้างวานจริงเหรอคะ คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ถ้าจากคลิปเสียงที่มาดามพูด ก็ถือว่าเข้าข่ายนะครับ มาดามนี้น่าเข้าคุกเสียทีค่ะ อยู่ไปก็หนักแผ่นดินสำหรับคนประเภทนี้ เอาให้สุดเลยครับบูมน้อย เป็นกำลังใจให้จ้า บูมน้อยคนจริง พูดจริงทำจริง ในสิ่งที่ถูกต้องครับ เป็นกำลังใจให้บูมน้อย บูมน้อยสู้ๆ จัดหนักจัดเต็มเลยครับ เปิดหน้ากากมันออก ให้สาธารณชน รับรู้ อย่าให้คนหลอกลวงรอดนะครับ จัดให้สุดๆไปเลยครับ อย่าให้คนชั่วลอยนวล เป็นกำลังใจให้คุณบูมน้อยค่ะ ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว อีนี่มันเก่งมาก มันก็ต้องเจอแบบนี้บ้าง ต้องเอาพวกนี้ให้ถึงที่สุดนะคะ คุณบูมน้อย เป็นกำลังใจให้บูมน้อยครับ จัดการเต็มๆ เอาให้อยู่หมัด เอาให้มันลงขยะ คิดเอาชีวิตคน แสดงว่าไม่ธรรมดานะครับ หมายจับยังตามตัวนางนกตัวนี้อยู่ครับ สู้ๆครับ คุณบูมน้อย จัดไปครับอย่าให้เสีย อีลาตาย จัดมาเลยครับ อีลาตายอยู่ไปก็หนักแผ่นดิน สังคมป่วน ก็เพราะอีเฮียนี่จัดให้หนักๆเลย บูมน้อยฉีกหน้ากาก มันออกมาให้โลกรู้ว่ามันเป็นมิจฉาชีพ สู้ๆน้องหมาดำลาตาย เป็นคนอันตรายต่อเรา เอาให้หนัก อย่าให้มันลอยนวล ก่อสร้าง ความชั่วร้าย 18 มงกุฎชัดๆ นางนี่ สุดๆไปเลยค่ะคุณบูมน้อย เป็นกำลังใจให้ค่ะ แต่งตัวหล่อแท้ เป็นกำลังใจให้นะคะ จัดให้หนักๆเลยค่ะ ปากดีนัก อีลาตายนี่ ขอให้มันเข้าคุก ก่อนหัวหน้ามันเลยครับ ให้กำลังใจบูมน้อย แต่ใจเกินร้อยค่ะ ดีแล้วน้องบูมคนเรา มันจ้องจะทำร้าย น้องมาทางไหน น้องจะรู้หรือ ต้องแจ้งเป็นหลักฐาน บูมทำมาหากิน มันมึน เราจะรู้กับคนพวกนี้เหรอสู้ๆบูมน้อยระวังตัวให้มากๆนะคะ ร่วมมือร่วมใจกำจัดภัยสังคม อย่าปล่อยให้พวกมันลอยนวลครับ เอาให้สุดๆเลยครับบูมน้อย กระชากหน้ากาก มันออกมา ให้คนทั้งประเทศได้รับรู้ อย่าให้มันมีที่ยืนในสังคมครับ จัดไปเลยครับ จัดเป็นรายตัวไปเลยครับ คนที่อยู่ไกลไอ้พวย จะต้องได้รับผลกรรมอย่างแน่นอน สู้ๆจ้าบูมน้อย จัดเลยค่ะ อย่าให้ได้ออกมาด่าคนทั่วบ้าน ทั่วเมืองเลยค่ะ บูมน้อยคนเก่ง ไม่กลัวไม่เกรงพวก18มงกุฎ จัดการเลย อย่าปล่อยให้พวกมันลอยนวลทำเรื่องไม่ดีอีก อย่าแค่ไปด่า ไปโต้ตอบ เถียงกับคนพวกนี้ ให้กฎหมายเอาผิดไปเลยครับ สู้ๆจ้ะบูมน้อยร้อยเอ็ด